ต้องยอมรับตามตรงเลยนะครับว่าตัวผมเองเนี่ยไม่ได้เล่นเกม Home Sweet Home Survive มาก่อนนะครับ แล้วก็ไม่ได้มีความสามารถในการเล่นเกมนี้ในเชิงลึกเลยนะ อาจจะเคยเล่นเกมแนวๆนี้มาบ้างนะครับ ทั้งหลบดนทั้งอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าสุดท้ายแล้วมันก็ไม่ใช่เกมที่เป็นแนวถนัดสักเท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณอาจจะไม่ได้เห็นนะในคลิปนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้เห็น gameplay ชั้นเทพแต่ผมอาจจะไม่ได้รับ trick ที่เป็น trick เชิงลึกของตัวเกมนะครับแต่ว่าวันนี้นะครับสิ่งที่ผมจะบอกคุณได้ก็คือความรู้สึกที่ผมได้รับหลังจากที่ได้สัมผัสเกมนี้ในช่วง test ที่ผ่านมา อย่างที่บอกครับถึงแม้ผมจะไม่ใช่แฟนของเกม Home Sweet Home แต่ว่าผมเองเนี่ยก็เป็นในฐานะของคนที่เคยเล่นเกม Home Sweet Home ทั้ง 2 ภาคมาก่อนนะครับในส่วนของเกมเนื้อเรื่องเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ผมยังคงได้รับอยู่ก็คือเสน่ห์ของตัวเกมในส่วนของความหลอน ความน่ากลัวของตัวเกมเนี่ยผมยังได้รับอยู่ในส่วนนี้รู้สึกค่อนข้างพอใจนะครับถึงแม้ว่ามันจะ drop ลงไปจากตัวเกมใน 2 ภาคแรกที่เป็นเกมเนื้อเรื่องนะครับแต่ว่าก็ต้องเข้าใจแหละเขาน่าจะต้องปรับให้มัน soft ลงเพราะว่ามันเป็นเกมที่เล่นเป็นเกมออนไลน์ จะให้บีบให้น่ากลัวแบบเมื่อก่อนเนี่ยมันก็คงทำได้ยากนะครับ แต่ว่าตั้งแต่ในส่วนของ intro นะครับใน intro เข้าเกม จนถึงหน้าล็อบบี้แล้วก็ในตัวเกมเนี่ยผมค่อนข้างชอบนะครับทำออกมาได้มีความหลอนใช้ได้เลยนะ รวมถึงดนตรีประกอบเนี่ยยังคงเอกลักษณ์ของความเป็นผีไทยออกมาได้ดีสุดๆ ตัวเกมแบ่ง UI ออกมาเป็นหลายส่วนนะครับ ซึ่งค่อนข้างใช้งานง่ายไม่ซับซ้อน มีรองรับทั้งในระบบภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษ คิดว่าน่าจะต้องการนะครับ เปิดให้เกมเนี่ยเล่นทั้งในไทยเอเชีย แล้วก็ ในต่างประเทศด้วยนะครับ ซึ่งส่วนตัวอันนี้ก็รู้สึกว่าใช้งานง่ายนะครับ อาจจะมีสิ่งที่น่ากังวลอยู่ก็คือการแปลไทยเนี่ยผมว่ามันค่อนข้างเห็นได้ชัดนะครับ มันมีการแปลที่ค่อนข้างจะใช้คำสลับไปสลับมา เช่นผู้คุมกับผู้มาเยือนเนี่ยอาจจะมีบางช่วงที่คำนี้สลับกันใน role ของ player ที่ต่างกัน แต่ว่าสลับตำแหน่งของคำกันนะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้เป็นปัญหาใหญ่ขนาดนั้น อีกปัญหาหนึ่งที่ค่อนข้างน่ากังวลก็คือความหน่วงความ delay ก็ยังมีให้เห็นอยู่ แล้วก็การ disconnect ระหว่างการเชื่อมเข้าเกมตอนเข้าเกมเนี่ยมีปัญหาการ disconnect กลับไปหน้าล็อบบี้นะครับหรือว่าหน้าแรกของเกมเนี่ยมีให้เห็นอยู่บ้างนะครับ ซึ่งตรงนี้มันอาจจะเป็นปัญหาในส่วนของการรองรับตัวผู้เล่นในเซิร์ฟเวอร์ที่อาจจะจุได้ไม่มากนักนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยตัวเกมเนี่ย แจกตัวโค้ดในการเล่นในช่วง beta เนี่ยหรือว่าช่วง test เนี่ยประมาณ 500 โค้ดเท่านั้นนะครับ แล้วก็เดี๋ยวรู้สึกว่าจะมี ช่วงค่ำของคืนนี้ที่ผมอัดคลิปเนี่ยเดี๋ยวจะมีแจกโค้ดเพิ่ม ซึ่งเท่าที่ดูจากจำนวนโค้ดที่แจกเนี่ยอาจจะมีปัญหาในการรองรับตัวผู้เล่นได้ไม่มากนักนะครับ ถ้ามาเปรียบเทียบกับการ disconnect ตรงนี้นะ ตรงนี้คิดว่าน่าจะใช้เวลาไม่นานในการปรับนะครับให้มันมีการรองรับที่เสถียรมากขึ้น ถึงแม้ผมจะบ่นในเรื่องพวกนั้นไปแต่ว่าตัวเกมเนี่ยต้องบอกเลยว่าทำออกมาได้ดีนะ เล่นง่ายนะครับเข้าใจง่ายขึ้นมากจากตัวผมเองเนี่ยที่ไม่ได้ตามเกมนี้มาตั้งแต่ต้นนะต้องบอกว่าเข้าใจตัวเกมได้ไว แล้วก็เล่นได้ง่ายกว่าตอนเล่นภาค Survive พอสมควรนะครับ รอบนี้ตัวเกมแบ่งออกมาเป็น 2 โหมดนะครับหนึ่งเลยก็คือโหมดปกติแบบคลาสสิกนะครับที่เราคุ้นเคยกันดีนะครับในตัวเกมภาคนี้เนี่ยจะเรียกว่าโหมดกรงวิญญาณนะครับก็เป็นตามสไตล์ปกติเลยนะครับแบ่งทีมเป็น 2 ทีม เข้าใจง่าย ๆ เลยก็คือคน 4 ผี 1 ในส่วนของทีมคนเนี่ยก็จะมีภารกิจรวบรวมของหาของมาทำพิธี แล้วเมื่อทำพิธีเสร็จเนี่ยประตูก็จะเปิดแล้วก็สามารถหลบหนีได้ หรือว่าอีกตัวเลือกหนึ่งที่จะสามารถนะครับใช้ในการชนะเกมก็คือฆ่าผีไปเลยนะครับเอาอาวุธเอาของในเกมอะไรเงี้ยนะครับมาฆ่าซึ่งการทำพิธีเนี่ยก็จะทำให้ผีเนี่ยอ่อนแรงลงด้วย
เวสสุวัณณัสสะ คตาวุธัง ปะละวะกัสสะ ทุสสาวุธัง ยมนัสสะ
ส่วนทีมผีนะครับผมก็จะมีภารกิจง่ายๆพื้นฐานก็คือขัดขวางคนนะครับฆ่าคนให้ครบก่อนที่คนจะหนีไปได้เท่านั้นเองนะครับโดยที่โหมดนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นโหมดที่เพื่อนๆคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วนะครับเป็นโหมดปกติเลยนะครับสำหรับคนที่เคยเล่นเกมมาก่อนก็น่าจะเข้าใจได้ไม่ยาก ในส่วนของโหมดที่2เนี่ยเป็นโหมดที่ตัวเกมใช้ชื่อว่าตัดนิวรณ์ซึ่งอันนี้เนี่ยค่อนข้างดีนะครับเป็นโหมดที่แบ่งผู้เล่นเป็น 2 ทีมเหมือนกัน แต่ว่าจะเป็นทีม 4ปะทะ4นะครับในการแข่งขันเนี่ยจะเป็นในการแข่งเชิงคล้ายๆกับทีม deathmatch นะครับก็คือตายแล้วเกิดได้เรื่อยๆนะครับซึ่งในส่วนนี้นะครับวิธีการเล่นก็มันจะมีอยู่คร่าวๆก็ในแต่ละทีมนะครับต้องหาของนะครับมาทำพิธีเพื่อเก็บแต้มนะครับแล้วก็เก็บวิญญาณ เมื่อเราเก็บวิญญาณและเก็บ stack ได้ครบเนี่ยเราสามารถแปลงร่างเป็นผีเพื่อไปฆ่าอีกฝ่ายได้นะครับซึ่งวิธีการเล่นของทั้งสองฝ่ายจะเหมือนกันนะครับก็คือหาของทำพิธี เก็บของแปลงร่างฆ่าอีกฝ่ายวนไปเรื่อยๆนะครับฝ่ายที่เก็บแต้มได้เยอะกว่าตอนจบเกม 15 นาทีเนี่ยก็จะเป็นผู้ชนะไปนะครับซึ่งโหมดนี้เนี่ยเป็นโหมดที่ค่อนข้างเหมาะสำหรับผู้เล่นใหม่มากเลยนะสำหรับผมคือค่อนข้างดีเลยหนึ่งเลยก็คือมันเป็นโหมดที่เพื่อนๆเนี่ยจะได้ลองไอเทมหลายๆอย่างในเกมสำหรับคนที่อาจจะทั้งเคยเล่นหรือไม่เคยเล่นมาก่อนเนี่ยก็จะได้ลองใช้ไอเทมต่างๆนะครับได้ลองคุณสมบัติของไอเทมนะครับได้ลองความสามารถเพราะไอเทมแต่ละชิ้นเนี่ยก็จะใช้งานไม่เหมือนกันจำนวนครั้งที่ใช้ได้เนี่ยก็แตกต่างกันไปนะครับซึ่งผมรู้สึกว่าโหมดนี้เหมาะมากสำหรับการมาลองไอเทมพวกนั้นนะครับสองเลยก็คือสำหรับผู้เล่นใหม่เนี่ยจะได้ทดลองทำพิธีกรรมก่อน ซึ่งพิธีกรรมเนี้ยมันก็ใช้แบบเดียวกันเลยกับในโหมดอีกโหมดหนึ่งที่เป็นโหมดคลาสสิกนะครับก็หมายความว่าถ้าใครที่ยังไม่แม่นนะครับหรือว่ายังไม่มั่นใจในการไปเล่นโหมดปกติเนี่ยก็สามารถมาลองฝึกหาของมาฝึกทำพิธีในโหมดนี้ให้ชินก่อนได้ เพราะว่ามันใช้หลักการที่ใกล้เคียงกันมากเลยครับ ส่วนในข้อที่ 3 ก็คือเพื่อนๆจะได้ลอง skill ตัวละครนะครับได้ลองทักษะตัวละครทั้งในโหมดของผีในโหมดของคนนะครับเพราะว่าโหมดนี้เนี่ยเพื่อนๆสามารถเล่นได้ทั้ง 2 บทบาทในเกมเดียวนะครับในแมตช์เดียวเนี่ยเราจะได้เล่นทั้งเป็นผีทั้งเป็นคนได้เลยนะครับเราจะได้ฝึกตัวละครนะครับได้ฝึกทักษะได้ทำความเข้าใจของตัวละครนั้นที่เราเล่นเนี่ยได้ดีขึ้นนะครับคือผมว่ามันจะช่วยให้เราเข้าใจเกมได้ไวขึ้น ที่สำคัญเลยก็คือทั้ง 2 โหมดนะครับมาพร้อมกับโหมดฝึกสอนนะที่จะสอนเราให้เข้าใจกับระบบเกม เข้าใจถึงวิธีการเล่นแบบแทบจะครบทุกจุดเลยนะครับถ้าเพื่อนๆลองเข้าไปในแต่ละโหมดแล้วก็ไปกดตรงโหมดฝึกสอนเนี่ยไม่ว่าเราจะเดินไปตรงจุดไหนของตัวเกมในโหมดฝึกสอนนะครับเขาจะบอกเลยว่าไอเทมชิ้นนี้ทำอะไรเราต้องทำอะไรนะครับวิธีการเล่นเพื่อเอาชนะเนี่ยมีอะไรบ้างเขาจะบอกเราแทบครบทุกจุดเลยนะครับวิธีการเอาชนะวิธีการตัวรอดนะครับแพ้ยังไงชนะยังไงเขาบอกเกือบหมด แม้กระทั่งการ delay ของไอเทมการหนีการใช้ชีวิตในเกมให้ ชนะได้เนี่ยทำยังไงก็จะมี trick อยู่ตรงนั้น เพื่อนๆสามารถไปลองเล่นกันตรงนั้นดูก่อนได้ก่อนที่จะไปเล่นในโหมดจริงนะครับอีกสิ่งหนึ่งที่ผมชอบมากๆของตัวเกมนี้ก็คือการใช้ภาษาในการสวดแบบจริงจังมากนะ มันทำให้ภาษาของเกมหรือว่าตัวเกมเนี่ยดูขลังขึ้นมาอีกเป็นกองเลยคือมันน่ากลัวมาก ตอนที่ตัวละครของเราเองเนี่ยสวดคาถาเหล่านั้นนะครับตอนที่แท่นทำพิธีเนี่ยคือถ้าเล่นตอนกลางคืนเนี่ยผมบอกเลยว่าน่ากลัวมากและในตัวเกมเองเนี่ยก็มีตัวละครค่อนข้างเยอะนะครับมีหลายตัวละครที่ใช้โมเดลมาจากยูทูบเบอร์ชื่อดังหลายๆคนด้วยนะมี skin มีกาชาอะไรอย่างเงี้ยถ้าเพื่อนๆสนใจก็ลองไปจับจ่ายใช้สอยกันได้โดยรวมแล้วจากคนที่ไม่ได้เป็นแฟนของเกมแนวนี้เท่าไหร่นะครับรู้สึกว่าเกมนี้ทำออกมาได้ดีเล่นสนุกนะครับผมรู้สึกว่าถ้าสร้างห้องเล่นกับเพื่อนน่าจะเพลินมากๆนะครับอุปสรรคเดียวของผมตอนนี้ที่ผมเจอก็คือมันอาจจะยังเป็นการไม่ชินกับ map นะครับแล้วก็ยังไม่ชินกับ skill ตัวละครแต่ผมว่าเรื่องพวกนี้มันใช้เวลาในการทำความเข้าใจได้ไม่ยากนะครับโดยรวมแล้วค่อนข้างโอเคนะครับอย่างที่บอกว่าโหมด 4-4 เนี่ยน่าสร้างมาเล่นกับเพื่อนมากๆนะครับน่าจะสนุกใช้ได้เลยแหละถ้าเรามีเพื่อนสัก 8 คนนะครับมาสร้างห้องเล่นด้วยกันเนี่ยผมบอกเลยว่าโหมดนี้สนุกแน่นอนนะครับส่วน bug แล้วก็ปัญหาเซิร์ฟเวอร์คิดว่าน่าจะแก้ได้ไม่ยากปัญหาในพวกนี้เนี่ยใน patch ถัดๆไปน่าจะไม่มีละนะครับยังไงก็รอติดตามกันได้นะถ้าใครชอบคลิปแบบนี้คอนเทนต์ประเภทนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับอยากเห็นคอนเทนต์แบบไหนอยากเห็นเนื้อหาอะไรคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้นะครับไว้เดี๋ยวจะไปหาข้อมูลมาทำเป็นคลิปให้นะสวัสดีก็สวัสดีครับผมบ๊ายบาย